สวัสดีครับ คำบางคำนะครับในภาษาไทยนั้นนะ มันก็ มีความหมายเหมือนกันนะครับ บางคำ ออกเสียงอย่างหนึ่ง อีกคำหนึ่งออกเสียงอีกแบบออกเสียงต่างกันไปแต่ความหมายมันเหมือนกันนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ อย่างคำนี้ครับ คำว่า สัญจร สัญจร แปลว่าอะไรครับ สัญจร ดูคำนี้ครับ ยาตรา เออเหมือนกันไหมกับคำว่าสัญจรนะครับยาตราสัญจร จรนี่ครับ จร อ่า ซึ่งคำเหล่านี้ครับสัญจรยาตราจร แปลว่า ไป อ่าแปลว่าไปนะครับเหมือนกันเลยครับ อ่า นี่ครับความหมายสัญจรก็แปลว่าไปยาตราก็ไปจรก็ไปนะครับ ไปก็ไปเหมือนกัน ทีนี้ อีกครับตายอย่างนี้ครับตาย กับคำว่า วายชน เออตายกับวายชน บรรลัย ก็ตายอีกเหมือนกันครับ มรณะ ก็ตายอีกเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ ตายวายชนบรรลัยมรณะ แปลว่าตายหมดเลยครับ ความหมายเหมือนกันเลยครับ คำในลักษณะนี้นะครับเวลาเราเอาไปใช้อ่าก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แต่เราจะต้อง คำนึงถึงบริบทนะครับของคำนะครับเราจะไปใช้ยังไงนะครับคำว่าตายจะใช้กับใครวายชนใช้กับใครบรรลัยใช้กับใครมรณะใช้กับใครนะครับ ซึ่งความหมายมันเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อ่า ในภาพนี้นะครับ เด็ก ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนแรกบอกว่าดูนั่นสิเพื่อน วิหกกำลังบินมา วิหกกำลังบินมาครับบินมาแล้วครับ ครับ เด็กสองคนฝั่งนี้ครับ วิหกอะไรนกชัดๆครับ สองคนนี่ใช้คำว่าวิหกครับวิหก ซึ่งวิหกนี่ก็แปลว่านกนะครับ สองคนนี่ก็นกครับ คำว่าวิหกกับคำว่านกเนี่ยนะครับสองคำนี้ ความหมายเหมือนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคำที่มีความหมายเหมือนกันแบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นคำไวพจน์ครับ คำไวพจน์ครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้คำไวพจน์กันนะครับว่า คำไวพจน์เป็นอย่างไรนะครับพร้อมกับมีตัวอย่างของคำไวพจน์ที่ ให้ทุกคนได้ รู้กันนะครับ คำไวพจน์นะครับ คำไวพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับความหมายเหมือนกันแต่มีรูปต่างกัน รูปรูปของคำนะครับต่างกัน และอาจมีที่มาจากภาษาต่างๆกันนะครับที่มาภาษาต่างๆกันครับ อย่าง คำว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้า ก็สามารถใช้ คำนะครับที่จะมาแทนพระพุทธเจ้าได้ หลายคำครับเยอะแยะเลยครับ อย่างเช่นคำว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แปลว่าพระพุทธเจ้าครับ พระสัพพัญญูก็แปลว่าพระพุทธเจ้าครับ พระโลกนาถก็คือพระพุทธเจ้าครับ พระสุคตก็พระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็พระพุทธเจ้าครับ พระสมณโคตก็พระพุทธเจ้าครับ พระศากยมุนี นะครับพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับ พระธรรมราชก็พระพุทธเจ้า พระชินสีก็พระพุทธเจ้าอีกครับ พระทศยาน มารวิช มาลมาลชิตนะครับขอไปครับมารชิตนะครับก็พระพุทธเจ้า โลกชิตครับก็พระพุทธเจ้าครับ นะครับทั้งหมดนี้ครับ ล้วนแล้วแต่หมายถึงพระพุทธเจ้าความหมายเหมือนกันก็คือเหมือน เหมือนเอ่อเหมือนกันก็คือเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง ดังนั้นคำเหล่านี้ก็จึงเรียกว่าเป็นคำไวพจน์ครับคำไวพจน์นะครับพระทศพลญาณ พระตถาคตพระชินวรเนี่ยพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับ ชินสีก็พระพุทธเจ้าครับนะครับ เยอะแยะเลยครับเป็นคำไวพจน์ของคำว่าพระพุทธเจ้าครับ เทวดาอย่างนี้ครับเทวดามีคำไวพจน์ ดังนี้ครับ เทพก็แปลว่าพระพุทธพระพุทธเจ้าเทวินก็พระพุทธเจ้า อมร สุรารักษ์พระพุทธเจ้าครับ แมนครับแมนไม่ใช่ภาษาต่างประเทศนะครับคำว่าแมนตัวนี้นะครับ แมนสวงนะแมนสวงอะไรเนี่ยครับ คำว่าแมน เมืองแมนนะครับเมืองของของเทวเทวดานะครับ เทวัน นิรัชราเทวาครับ ไตรทศ ปรวาน ก็ แปลว่าเทวดาครับ เป็นคำไวพจน์ของคำว่าเทวดา นะครับ พระอิศวรครับ ตรีโลกนาถ ศิวะ สุรี มหาเทพ ปสุบดี มเหสวน ภูเตศวร สังกร คำเหล่านี้ครับ ก็เป็นคำไวพจน์ของคำว่า พระอิศวรนะครับก็คือมีความหมายเหมือนกันกับคำว่าพระอิศวรครับ รวมทั้งภูเดชครับ ทรงอินทรชดา ครับ พระพรหมพระพรหมครับ จตุภักดิ์ก็แปลว่าพระพรหมนะครับ พระทรงหงส์นะครับก็พระพรหมนะครับ วิธาดา ธาดา กมลาศ ปรชาบดี นะครับก็แปลว่าพระพรหมครับ คำพูดนี่ครับคำพูดถ้าคำธรรมดาก็พูดคำพูดเนี่ยนะฮะ ถ้าจะใช้ คำที่เป็นคำไวยพจน์กับคำว่าคำพูด ก็ประกอบไปด้วยวาจาก็ คือคำพูดเหมือนกันครับ วจีวจนะ พจนา ภาค ถ้อย วจนา ครับ ก็แปลว่าคำพูดเหมือนกันครับ คำว่างูครับงู นาคราชก็แปลว่างูครับ อุระคะ อุระคะอุราคะนี่แปลว่างูทั้งนั้นครับ ภูชงอสรพิษ มหิ เงี้ยว ก็แปลว่างูครับ นรก คำไวยพจน์ของนรก ก็จะมีคำว่า นิรยะ ทุคติ นารก นิรบาย ครับ น้ำนี่ครับน้ำก็จะมี คงคา นาที สินนะครับสินสินทุนี่ก็แปลว่าน้ำครับสาคร สมุทร ก็น้ำ ชลาลัย อุทก ชโลธร อาโป หันนบ แปลว่าน้ำครับ ชลทานชลาใส ชลที ทาน ทารา ก็แปลว่าน้ำเช่นกันครับเห็นไหมครับมีตั้งเยอะแยะเลยครับที่เป็นคำไวยพจน์ของคำว่าน้ำครับ เนี่ยครับ สลินอนบสินธุรัตนากรสาคเรศครับแปลว่าน้ำครับ อุทกธาราอัมพุนะครับน้ำเยอะเลยครับ เยอะจริงๆนะครับ คำว่าปลาครับ ปลา คำไวยพจน์ของปลาก็จะมีคำว่า มัจฉามัสยา มัจฉาชาติ มิตร ชลจร วารีชาติอัมพุชา มีน มีนาอุทุโลมก็แปลว่าปลาเช่นกันครับ เมืองครับเมือง คำว่าบุรีเห็นไหมครับจังหวัดต่างๆของเราเนี่ยนะครับในประเทศไทยก็บาง บางจังหวัดนะครับก็มีหลายๆจังหวัดอยู่เหมือนกันนะครับที่ลงท้ายด้วยบุรีครับ เพชรบุรีอะไรพวกนี้ครับ ก็จะแปลว่าเมืองครับ ธานิน ราชธานี ธานี บนราชธานีนะครับ ก็จะ ธานีก็แปลว่าเมืองครับ นครนครินทร์นคเรศ สถานิยะ แปลว่าเมืองนะครับ ประเทศบุรินทร์พารา กรุงก็แปลว่าเมือง ครับ นคราก็เมืองครับ คนครับโอ้คนนี่มนุษย์นี่ก็คนนะฮะ คำที่เป็นคำไวยพจน์ของคำว่าคนมีอะไรบ้างครับ มนุษย์ นระนะครับ นระ มานพ ชนนะครับชนประชาชนเนี่ยลงท้ายด้วยชนนะครับก็แปลว่าคนนะครับ บุรุษ ก็คนเหมือนกันนะครับ ลูกชายครับลูกชาย บุตร ปรัชญา สนุษโอรส เอารส กูลก็แปลว่าลูกชายครับ ถ้าเป็นลูกสาวหรือลูกหญิงนะครับที่เป็นผู้หญิงครับ คำว่าบุตรี ธิดาธิตา สุดา ทุหิตา ก็แปลว่าลูกสาวหรือลูกผู้หญิงนะครับ ลูกที่เป็นผู้หญิงครับ นกครับ อ่านะครับวิหกกับนกนะครับ ทวิต บุรงบุหลงนะครับ สกุลนะครับ สกุณีสกุณาแบบนี้ครับ วิหกนะครับ สกุณาปักศรี ทิชากรแปลว่านกนะครับ ปักศิลทวิชาชาติทวิชาชาตินะครับ ปักษาแปลว่านกครับ เห็นไหมครับ ช้างครับ ช้าง หัสดี กุญชร คดนะครับ คด กลี คชิน คชาธาน หัตถี คเชน หัสดิน กริน อัยรา สาร วารณ คชา ดุรงครับ แปลว่าช้าง แปลว่าช้างนะครับ ช้างเนี่ยเยอะเลยครับ อ่าเพราะฉะนั้น คำที่เป็นคำไวพจน์นะครับไวพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ ความหมายเหมือนกัน อ่าเขียนต่างกันนะครับเขียนต่างกันก็คือรูปไม่เหมือนกัน นะฮะแต่เวลาใช้นะครับเวลาใช้ ก็ เวลาก็ขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับเราจะใช้ยังไงแต่จะเอามาใช้ทั่วๆไปเนี่ยก็ไม่เหมาะสมนะครับถ้าจะบอกว่า เอามาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทั่วๆไปช้าง มีช้างหนึ่งตัวอย่างนี้ครับ เราก็ใช้คำว่าช้างเลยนะฮะถ้าจะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเห็นช้างเดินมาก็บอกว่าโน่นแน่ หัตถีอย่างนี้ครับโน่นหัตถีอย่างนี้ โอ้ก็ใช้ไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งข้อสังเกตก็คือคำที่เป็นคำไวพจน์เนี่ยนะครับคำเหล่านี้นะครับ มักจะเอาไปใช้ในการในในคำประพันธ์นะครับในบทร้อยกรองพวกนี้ครับการแต่งคำประพันธ์นะครับ ก็มักจะเอาคำเหล่านี้ไปใช้กันนะ ซึ่งคำคำเหล่านี้จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปไม่ได้นะครับ อยากได้น้ำสักแก้วนึงก็บอกจะบอกว่าอยากได้ทาราสักแก้วนึงเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับ สรุปว่าคำไวพจน์นะครับก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับมีความหมายเหมือนกัน รูปต่างกันออกไปนะครับ เขียนแตกต่างกันออกไปออกเสียงแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้นะครับ ถ้าใช้ทั่วๆไปก็ใช้คำ สามัญธรรมดาทั่วๆไปครับ ถ้าจะไปแต่งคำประพันธ์นะครับ ให้มันสละสลวยเนี่ยก็ สามารถที่จะเอาคำไวพจน์นะครับที่มันเหมือนกันนะครับคำสามัญเนี่ยนะครับเอาไปใช้ได้ นะครับ ก็ วันนี้ครับ ครูอุดร สอนOnlineนะครับก็นำเอา เรื่องคำไวพจน์ มา เล่าสู่กันฟังนะครับให้เข้าใจความหมายของคำไวพจน์และก็วิธีการนำไปใช้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ